สบายดีทักทายสบายดีปีใหม่นะพี่น้องทุกคน ปีใหม่ ปีสองพันยี่สิบสอง ปีใหม่นี้พามาไหว้พระอยู่ที่พระธาตุอิงฮังพี่น้อง ขอพรนะ นี่เป็นคลิปแรกคลิปทำอิฐอยู่ที่ อ่าปีสองพันยี่สิบสองนั่นเองพี่น้องมาจิตพามาเลาะ อ่าไหว้พระธาตุอิงฮังในมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ คลิปแรกคลิปทำอิฐของปีก็คือเข้าวัด ฟังธรรมพี่น้อง <laughs> เข้าวัด ขึ้นมาพี่น้อง ธาตุอิงฮังนะมาจิตมักมาไหว้ ขอพรนำพระธาตุอิงฮังพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองพี่น้อง จะได้มาจิตจะ เอาเข้าไปไหว้พระธาตุเนาะขอพรนำพระธาตุ อิงฮังจะหน่อย จะได้จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะพี่น้อง มากับหมู่นะพี่น้อง หมู่ก็จะมีครูเนาะครูไผครูมันส่วนสายลมบ่มีครูมาคนเดียวพี่น้อง <laughs> จะชีเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องวันนี้มาขอพรนะปีใหม่ เพื่อนขึ้นปีใหม่ก็เลยว่าเขาวัด ขอพรนำพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวแขวงสะหวันนะเขต นั่นเองในมื้อนี้พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง บ่จิตมาดุเนาะว่าไงวัดตัวนี้ บ่จิต นับถือ ตอนนี้บ่จิตก็ได้อ่า กราบไหว้ขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ที่วัด อ่าพระธาตุอิงฮังนั่นเอง เลยว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะพี่น้องว่าง่าย วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ปีสองพันยี่สิบสองนะพี่น้อง เลยว่ามากราบไหว้ขอพรนำ พระธาตุอิงฮังนั่นเองพี่น้องในมื้อนี้ บ่จิตมากๆวันนี้เลยพี่น้องเนาะเห็นแหละ <laughs> กราบไหว้ขอพรนำพระธาตุ อิงฮังนั่นเองนะจ๊ะทุกคนว่าวันนี้ก็ลมแห้งคือเก่าพี่น้อง ลมพัดวีวีเนาะ มาพี่น้อง ส่วนด้านหลังเป็นพระธาตุอิงฮังพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของแขวงสะหวันนะเขตบ้านบัญชีนั่นเองพี่น้อง มาพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะ
นี่คือภาพบรรยากาศอยู่ที่พระธาตุอิงฮังนะพี่น้องนะ
นะเอามีศรัทธาเนาะอยากมาโปรโมทนาเนาะก็ขอเชิญเนาะพยายามมาทางคณะกรรมการวันผู้ค้าเว้าเป็นนั้นเนาะ
มื้อนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่พี่น้อง แม่พี่น้องประชาชนเพิ่นก็มาไหว้หลายนะพี่น้อง
มาจากไกลจากไกลจากทางใต้ทางเหนือเนาะทางยิงทางซ้าย เอ่ออยากมาซอยสร้างวัดว่าปฏิสังขรณ์เนาะสถานที่นี่ละ เดินลานพระธาตุที่หังเนาะ เอ่อ ได้ เอ่อมีศรัทธาอยากมาโปรโมทนาเนาะก็ขอเชิญเด้อขอเด้อ
ตอนนี้ก็ไหว้ธาตุแล้วนะพี่น้อง มานั่ง อ่าถามหมู่นิดหนึ่งหมู่ก็ยังเข้าไป ไปบะเนาะพี่น้องไปขอพรนำพระธาตุ แต่ว่าตอนนี้ บ่จิตก็สำเร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวจิตจะเก็บภาพบรรยากาศ รอบๆวัด มาฝากพี่น้องในมื้อนี้พี่น้อง จะมาเลาะนะพี่น้อง จะเลาะวัดพี่น้อง เบิ่งกันเด้อเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่วัดคือเก่าพี่น้อง เลาะ <laughs> วันนี้คนหลายเด้อพี่น้องเอ้ย คนหลายเป็นพิเศษนิดนึงนะ เห็นป่ะพี่น้อง ภาพบรรยากาศอยู่ที่ธาตุอิงหัง แขวงสะหวันนะเขตนั่นเองพี่น้อง วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่เนาะ คนจะมาหลาย เดี๋ยวพี่น้องเป็นครูเป็นจูจี้กันนะ <laughs> คนมีครูพี่น้องคนมีครู ใส่ลมเลยบ่มีครูมาผู้เดียว นี่คนมีคู่ ใส่สถาพรนี่
ไปเสียงซีจะก็บ่ไปยอนะ
บ่ปริญญาหน่อย มาไหว้ขอพร เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องนึงนะ อยู่ที่ธาตุอิงหังแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองนะจ๊ะทุกคน เห็นมาพี่น้อง เก็บภาพเล็กๆน้อยๆนะมาฝากมื้อนี้ วันขึ้นปีใหม่สากลพี่น้อง อยู่ที่ธาตุอิงหังเนาะเห็นป่ะพี่น้อง ตัวนี้เลาะพี่น้อง เลาะชมภาพบรรยากาศอยู่ที่ธาตุอิงหังนะเจ้า ทุกคนก็คนมีครูอีกคู่หนึ่งพี่น้อง <laughs> คนจีนและคู่ที่ผู้เดียว <laughs> มาผู้เดียว มาแบบขี้ๆคู่ๆ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากในวันนี้นะครับนะ วันขึ้นปีใหม่สากล เบอร์นี้จะเป็นผลบอดเป็นขาย วัตถุมงคลพี่น้องบูชาวัตถุมงคลเราบ่แม่นขาย จะมาให้พี่น้องได้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง มีเบิดนะครับนะ
วัดจำวัดศรีบุญเรือง ศรีบุญเรือง
พี่น้อง วัตถุมงคล เพิ่นให้บูชาได้พี่น้องในวันนี้เนาะ บูชา เนาะพี่น้อง ที่นี่ก็มีนะพี่น้อง หอย เต็มอยู่นะ พามาเบิ่งนะเนาะ วัตถุมงคลอันนี้จะเป็น ปลอกแขนนะปลักแขนนะบัดมันจิเอิ้นปลักแขน <laughs> เป็นพระนะเนาะพระเครื่อง หลายพี่น้อง เยอะแยะมากมาย
ค่ะ อันนี้ นี้
นี่บ่พี่น้อง ข้างหน้าก็จะเป็นพระเนาะ
อ้าวนี่บ่สีเขียว
เกี่ยมน้ำโศกให้โศกให้มัน
นี่จะเป็นขี้เกียจนำโชคพี่น้อง
อืม
ขี้เกียจนำโชค <laughs> เพิ่นเอาไว้ใช้ขี้เกียจนำโชคนี่
โอ้โศกให้มัน ไว้ใส่ถุงใส่อันเฮาแหละกระเป๋า
เออ
เวลาเฮาไปหลิ้นไป ไปหลิ่นไปอันนั้นเด้การหลิ่นการพนันเลย
อันนี้ได้ผอมันเป็น
บ่
อันนี้สมเด็จรุ่น อืมพระอาจารย์สมเด็จรุ่น พระอาจารย์เก่งๆอยู่ภาคใต้ สมเด็จรุ่น รุ่นเก่า รุ่นเก่าครับ เก่าเก่า
อืม จะได้ให้โชคมันมาตัวได้มีเบาะตัวมันมาทุกโชค
อาจารย์เอ้ยผู้ใดให้โชคให้มาเพื่อให้อยากโชคอยู่
อยากโชคปีใหม่นี่นะ
ฟาด
อยู่ได้นักสู้บ่
อืมหกตัวเป็นของเฮาเถอะนะ
เออหกตัวพันสองร้อยล้านนี่นะ คือเขาอะนะ
เดี๋ยวนี้เป็นของหมู่
เออ
เทื่อหน้ามันของเฮาว่าแนวนี้
นั่นแหละมันของเฮา
อันนี้บ่
ตะกรุดเออ
อืม
อืม
เท่าไหร่อันนี้
ตะกรุด นี่เป็นตะกร้อตะกร้อตะกรุด
อืม
สองแสนห้าสิบ แสนห้า
เครื่องเก่าของเก่า
เป็นบ่อนเป็นบูชานะครับเนาะบูชาเครื่องรางของขลัง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากวันนี้พี่น้องเลาะ เลาะธาตุอิงหังเนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศด้านหลัง บริเวณวัดนี่แหละพี่น้องเนาะ มีโอกาสมานำหมู่พี่น้อง สองเขาเจ้ามาผู้ละคู่เนาะสองคู่ บ่จิตละมาคนเดียวพี่น้อง บ่มีคู่คือเขาก็ พอดีหมู่ชวนแหน่เนาะง่ายๆปีใหม่ ก็อยากมาไหว้พระขอพรกันนะพี่น้องเนาะ เลยมา มาแบบคู่ๆกะได้บุญคือกันพี่น้องเนาะเลยมาแบบเดียวๆคือบ่จิตก็ได้คู่คือกัน ขอพร ให้ร่ำให้รวยพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเข้มแข็งร่ำรวยในปีใหม่ นั่นเองนะในวันนี้ พี่น้อง เลาะวันนี้เลาะพี่น้องเลาะ นะ ตอนนี้มาแวะกินกระปุ่นนะพี่น้อง กับหมู่ อ่าอยู่นำกันนี่แหละพี่น้องเขาเจ้าจะมีคู่พี่น้องบอกคู่ไผคู่มันเนาะ นั่นก็คู่หนึงนะอันนี้คู่หนึง <laughs> ส่วนบจิตด้วยสายลมมาคนเดียวอยู่เนาะโสดมาแบบโสดๆพี่น้องไอ้คนบ่มีคู่คือเขานะพี่น้อง แต่ว่า ก็เลยว่าได้อัน มาเก็บคลิปอ่าเออมาเก็บภาพอันเป็นคลิปสุดท้ายเป็นตอนสุดท้ายจะนี่พี่น้อง กำลังกินข้าวปุ้นแล้วจะออกเมืองนะเนาะจะออกเมือง กับเซโนนั่นเองพี่น้อง ตอนนี้กำลังสั่งข้าวปุ้นนำแม่ค้าเพิ่นอยู่พี่น้องเด้เพิ่นกำลังจะมาให้นะตอนนี้ นี่เด้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นธาตุอิงหังนะพี่น้องเนาะ เด้พี่น้อง แล้วแม่ค้าเพิ่นกำลังจะเอามาให้ กินแบบ กินคนเดียวพี่น้องเอ้ยกินคนเดียวก็แซ่บได้พี่น้อง <laughs> อันนี้เขามีครูกินมันก็แซ่บแม่งแซ่บเติมพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องข้าวปุ้นของบจิตเนาะ ตอนนี้บจิตก็จะขอโต อ่ากินข้าวปุ้นก่อนพี่น้องเนาะ ก่อนจะกลับเซโนพี่น้องเนาะกินข้าวปุ้นห้องทองก่อน แล้วก็จะกลับบ้านนะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องขอขอบใจทุกๆการติดตามรับชมก็พี่น้องเบิดทุกคน สำหรับคลิปนี้พี่น้องคลิปสำหรับปีใหม่ ในกับขอให้พลขอขออวยพรใจพี่น้องเบิดทุกคนเนาะ เข้มแข็งร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเข้มแข็งร่ำรวยพี่น้องเบิดทุกคนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำอิฐของปีสองพันยี่สิบสองสำหรับช่องสายลมถิ่นเซโนนะพี่น้องเนาะ ได้ก็จึงจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่ที่หน้าคลิปหน้า จะได้ขอตัวกินข้าวปุ้นก่อนนะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย